อาหารเช้านะคะ <laughs> อาหารเช้าพี่พลอยนะคะ กาแฟนะคะ ค่ะหมู่บ้านวราลักษ์นะคะของติดเออรังติดของสามนะคะ ได้กาแฟค่ะ มีกล้วยด้วยแล้วก็มีส้มนะคะ มีส้มมีกล้วยมีกาแฟ นะคะ แล้วก็มีขนมปังมีไข่ด้วยนะคะ มีไข่ อาหารเช้าพี่พลอยค่ะ แล้วทีนี้พอดีป้าเขาแบบว่าป้าไม่ได้เอ่อเข้าไปนอนเมื่อเช้านี้ขับรถวนหมู่บ้านป้า <laughs> เหนื่อยเข้าไปนอนก็ถามว่าอ้าวแล้วยังไม่ยังไม่กินกาแฟเหรอเขาบอกว่ายังยังฉันยังไม่กินหรอกว่าเนี่ย เข้าไปนอนเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นมาก็เตรียมไว้แล้วละนะคะ แต่ว่าป้าไม่ให้ป้ากินกาแฟค่ะ อ่า พี่พลอยจะให้ป้า กินวิตามินนะคะ แม่กาแฟแม่เขาไม่ทานไม่ไม่ทานได้บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต้องทานกาแฟไอ้ที่ว่าอะไรนะ กาแฟที่เป็นอ่า กาแฟที่เป็นอ่าอะไรอะที่มีแบบอ่า กาแฟกาแฟสุขภาพนะคะ จะให้แกกินแบบนั้นนะคะ แต่กาแฟ ธรรมดาเราไม่ให้กินนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มทำคลิปละเริ่มทำคลิปดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ย้ายบ้านมาเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ มาอยู่ที่นี่ก็สบายบรรยากาศดีค่ะนะคะ ตอนเช้าก็ได้สูดอากาศนะคะ ค่ะแล้วทีนี้ก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะเดี๋ยวไปเที่ยวไปเชื่อมปฏิสัมพันธ์กันนะคะ ไปกับพี่พลอยเนาะไปด้วยกันนี่แหละ เดี๋ยวพี่พลอยก็ไปเยี่ยมเพื่อนๆเพื่อนๆก็มาเยี่ยมพี่พลอยนะคะต่างคนต่างทักกันมีแต่ความสนุกสนานนะคะ มีแต่ความน่ารักให้กันเนาะนะคะพี่พลอยว่าเดี๋ยวเราไปเชื่อมปฏิสัมพันธ์ด้วยกันนะคะ แล้วก็เจอคลิปเพื่อนก็อย่าเลื่อนผ่านนะคะ เจอคลิปเพื่อนก็จะเลื่อนผ่านกันเด้อนะคะ พยายามแบบว่าคลิปใครก็ตามแต่ที่มาช่องของพี่พลอยนิสานะคะ พี่พลอยจะดูให้หมดนะคะ ถ้าเป็นวิดีโอพี่พลอยก็ดูให้จบนะคะ แล้วค่อยไปคอมเมนต์นะคะ ไปเชื่อมปฏิสัมพันธ์กัน ถ้าเป็นภาพนิ่งพี่พลอยก็เข้าไปนะคะ ก็ไปกด คอมเมนต์เข้าไปอะไรประมาณนี้ คลิปเรียวนะคะ คลิป short เนาะ คลิปสั้นอะไรประมาณนี้เข้าไปเหมือนกันหมดนะคะ พยายามทำนะคะ เมื่อวานนี้ได้ยินรุ่นพี่ก็บอกว่าให้ทำห้าอย่างเนาะ มีภาพนิ่งนะคะ แล้วก็มีมีภาพนิ่ง มีคลิปยาว มีคลิปสั้นนะคะ แล้วก็เป็นไอ้พวก story อะไรประมาณนี้เห็นรุ่นพี่เขาบอกเนาะก็เนี่ยพี่พลอยก็ทำแบบนี้ประจำค่ะนะคะ ค่ะนะคะ ก็อย่างว่าทำมากได้มากเนาะแต่พี่พลอยก็ได้อยู่ได้หลายเซนอยู่นะวันวันหนึ่งอ่ะคลิปหนึ่งก็ได้หลายเซนอยู่นะคะอ่านะคะ ขอบคุณนะคะที่ไม่ทิ้งบอปะกันเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวก็กินกาแฟก่อนแล้วพี่เดี๋ยวพอแล้วแล้วเนาะก็ทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็จะไปเยี่ยมเพื่อนๆกันเด้อจ้า